สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Nuch Story ค่ะ วันนี้นะคะพาทุกคนนะคะมาไหว้พระที่วัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะคะ เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรค่ะ พระพุทธรูปอันเป็นที่เคารพสักการะของชาวแปดริ้วเชียวนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วทุกสารทิศเนี่ยมาแต่อดีตกาลนะคะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนนะคะ ห่างจากตลาดกลางเมืองประมาณ 2 กิโลค่ะ วัดนี้เดิมนะคะเป็นวัดราชนะคะ แล้วก็ สร้างขึ้นตอนปลายกรุงศรีอยุธยานะคะ ตามประวัตินั้นตั้งแต่แรกเนี่ยมีชื่อว่าวัดหงส์เพราะมีเสาหงส์ค่ะอยู่ในวัดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะชื่อจนถึงปัจจุบันเรียกว่าวัดโสธรอันมีความหมายว่าบริสุทธิ์ค่ะ และศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยเรียกตามพระนามของพระพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรซึ่งได้มาประดิษฐ์นะคะในวัดนี้ ในภายหลังวัดโสธรได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีค่ะ ชนิดวรวิหาร จึงมีนามว่า วัดโสธรวรารามวรวิหาร ตั้งแต่เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พศ 2501 นั่นเองค่ะ และวัดนี้นะคะเขาก็จะมีลักษณะเด่นคือ มีพระอุโบสถ ศิลปะแบบไทยประยุกต์และร่วมสมัย มีการแก้บนด้วยไข่ต้มหรือละครลำค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ และนี่เราก็เข้ามาในพระอุโบสถที่เป็นสถานที่ที่ให้มากราบไหว้สักการะหลวงพ่อโสธรนะคะ ตรงนี้นะคะก็จัดทำใหม่นะคะเขาก็จะมีชั้นวางรองเท้า ให้เราได้เก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบ เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ ก็จะวางรองเท้า ที่ชั้นวางนะคะ ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก็ชุดละ 20 บาทนะคะของทางวัดนะคะ หากใครไม่ได้มาบูชาของทางวัดก็อาจจะซื้อนะคะบูชามาจาก ตรงตลาดด้านนอกด้านหน้านะคะ ที่เขามีขายนะคะ ก็สามารถซื้อจากข้างนอกมาได้นะคะ แต่ถ้าใคร ไม่ได้ซื้อมาจากข้างนอกนะคะ ในวัดก็มีบริการให้เราบูชาชุดละ 20 บาทค่ะ ก็คือแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ดอกไม้พวงมาลัยกล้วยไม้ดาวเรืองแล้วแต่นะคะ ก็เลือกดอกไม้นะคะ 1 ชุดนะคะ พร้อมกับธูปเทียนนะคะ แล้วก็ หยอดเงินนะคะ ลงในตู้ทำบุญนะคะ ชุดละ 20 บาทนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เข้าไปนะคะสักการะนะคะ ที่แผ่นชุดทำบุญนะคะ ก็จะมีธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองนะคะ ให้เราได้ปิดทองนะคะ 5 แผ่นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะไม่อนุญาต ให้เรานะคะได้ จุดธูปนะคะ จุดธูปจุดเทียนนะคะ ให้ บูชาแล้วก็อธิษฐานเนื่องจากคนเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะ พอเราเดินเข้ามาใน พระอุโบสถตรงนี้นะคะ คนก็จะเยอะมากนะคะ ก็สังเกตดูนะคะ ระมัดระวังนะคะ กระเป๋านะคะ ระมัดระวังความปลอดภัยของตนเอง ตรงนี้ที่มองเห็นคือ การแก้บนด้วยไข่ต้มค่ะ จะเยอะมากๆเลยนะคะ ทางวัดก็จะ ทำชั้นวางนะคะ วางไว้นะคะ ให้ แต่ละคนแต่ละท่านที่ได้ขอพรนะคะ ได้บนขอพรแล้วสมความประสงค์นะคะ ก็นำไข่ต้มนะคะมาแก้บนนะคะ ซึ่งเยอะมากๆเลย เชื่อได้ว่า หลวงพ่อโสธรนะคะ ขออะไรแล้วนะคะ หากเรามีความตั้งมั่นนะคะ แล้วก็อยู่ในศีลธรรมอันดีนะคะ รับรองประสบความ ปรารถนาสิ่งที่เราขอแน่นอนนะคะ ผู้ดูจากการบนนะคะ ไข่ต้มหรือนครนางรำนะคะ ก็คนเยอะมากด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็หาที่เหมาะๆนะคะ นั่งนะคะ กราบไหว้นะคะ แล้วก็ขอพรนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ อันนี้จะเป็นด้านนอกนะคะ ให้เราได้ไหว้พระแล้วก็ วางธูปเทียนอยู่ด้านนอกตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการทำบุญนะคะ ช่วงนี้ก็เว้นระยะห่างกันนิดนึงนะคะ ก็ ไม่เบียดกันนะคะ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ก็คนก็จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ ให้เว้นระยะห่างกับเพื่อนผู้ที่ร่วมทำบุญนะคะ ตรงนี้นะคะก็ วางดอกไม้ ธูปเทียนนะคะ แล้วเราก็หยิบแผ่นทองนะคะ ไปปิดนะคะ ปิดเขาจะมีที่ให้ปิดทองพระที่อยู่ด้านในนะคะ ด้านในนี่เลยเข้ามาตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราอยู่ด้านหน้า ตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในนะคะ คนก็จะเยอะนะคะ เราก็สามารถขอพรแล้วก็ปิดองค์พระนะคะ องค์ไหนก็ได้นะคะ ก็สามารถปิดได้เลยนะคะ มีพระประจำวันเกิดแล้วก็ รูปนะคะของ หลวงพ่อโสธรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่ให้เราปิดได้นะคะ วิธีการปิดทองพระนะคะ ถ้าปิดที่หน้าก็จะทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองนะคะ ถ้าปิดที่ศีรษะความจำก็เป็นเลิศค่ะ ถ้าปิดที่ท้องก็มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ ปิดที่มือก็มีอำนาจนะคะ บารมีสูง ปิดที่เท้าก็สมบูรณ์มั่งคั่ง ปิดที่หลังก็ เรียกว่าปิดทองหลังพระนะคะ ก็งดงามมีสง่าราศีนะคะ แล้วแต่ละคนนะคะจะมีความเชื่อว่าจะปิดทองที่ไหนนะคะ นุชก็ปิดที่ท้องนะคะ มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ มี5แผ่นทองที่เราให้ปิดนะคะ ก็ปิดหลวงพ่อโสธรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดพระประจำวันเกิดนะคะ มีพระ สังกัจจายนะคะ มีหลายรูปหลายองค์ตรงนี้นะคะ แผ่นทองที่เราบูชามาก็จะมี5แผ่นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปิดแล้วก็ขอพรตาม ความปรารถนาของเรานะคะ แต่ว่าการขอพรก็คือ ถ้าเราขอพรไปแล้วนะคะ ก็ความ การปฏิบัติตนนะคะ การประพฤติตนนะคะ อยู่ในศีลธรรมอันดีนะคะ รับรองว่าสิ่งที่เราขอไปนะคะ จะสมความปรารถนานะคะ หากเราได้สมความปรารถนาแล้วนะคะ ก็กลับมานะคะ ได้ขอพรอะไรท่านไว้นะคะ ทุกคนก็จะได้กลับมาหาท่านในตรงนี้นะคะ เราดูจาก ผู้คนแล้วกันนะคะ ก็จะเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะหลวงพ่อโสธรเนี่ยทำให้ประชาชนต่างๆเนี่ยมาบนบานนะคะศาลกล่าวกันมากมาย เช่น พอได้แล้วก็จะมาแก้บนด้วยไข่ต้ม พวงมาลัยหรือจัดลำถวาย แต่มีความเชื่ออย่างหนึ่งคือห้ามขอให้ไม่เป็นทหาร เพราะเล่ากันว่าหลวงพ่อชอบให้คนเป็นทหารเพื่อจะได้มาปกป้องรักษาบ้านเมืองนะคะ ตรงนี้ก็ได้ แจ้งกันไว้นะคะ ตรงนี้นะคะวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ถ้ามีงานเทศกาลกลางเดือน 5 ก็ตั้งแต่วันขึ้น 14 ค่ำจนถึงวันแรม 1 ค่ำนะคะ เดือน 5 รวม 3 วันนะคะ ที่วัดหลวงพ่อโสธรนี้นะคะ เขาก็จะมี ประเพณีนะคะรำลึกอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำนะคะ บางปะกงนะคะ เป็นประเพณีที่ทำสืบเนื่องกันมานะคะ ช้านานเลยนะคะ โดยจะจัดขึ้นตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 5 ของทุกปีนะคะ ใครว่างนะคะ ก็สามารถมาร่วมการสมโภชหลวงพ่อโสธรลอยน้ำได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็ เข้ามานะคะในโบสถ์ที่ ตรงนี้พาทุกคนดูนะคะ บริเวณที่เขามาแก้บนด้วยไข่ต้มนะคะ ก็จะนำไข่ต้มมานะคะ มาถึงแล้วก็ต้องปอกไข่ต้ม 3 ฟองนะคะนำซอสนะคะมาวางใส่ถ้วยนะคะ เป็นการ แจ้งกล่าวบอกกล่าวกับหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ ท่องนะคะ คาถานะคะ แก้บน อันนี้บริเวณรอบๆโบสถ์นะคะ ซึ่งก็จะทำใหม่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปของประดิษฐานของหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็สามารถเดินชมแล้วก็ทำบุญได้นะคะ ก็จะมีความร่มเย็นนะคะ ร่มเย็นมากเลยนะคะ ช่วงตรงนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ สามารถเดิน ทำบุญนะคะ สามารถเดินชมเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ได้รอบๆนะคะ พระอุโบสถ หลังจากนั้นเราสองคนนะคะจะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะ โบสถ์ที่ ทำใหม่อุโบสถหลังนี้นะคะ เป็นศิลปะแบบไทยประยุกต์แล้วก็ร่วมสมัยซึ่งสร้างขึ้นก็สวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะเดินมานะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะก็เป็นการเว้นระยะห่างสถานการณ์โควิดนะคะเขาก็จะมีสแกนอุณหภูมินะคะ จากเจ้าหน้าที่ก็ให้เข้า เป็นลำดับเป็นขั้นตอนเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ การมาวัด เขาก็ให้แต่งกายให้สุภาพนะคะ หลังจากที่ เราบูชา ธูปเทียนดอกไม้แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปไหว้พระในอุโบสถหลังใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ เมื่อเราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ในอุโบสถก็กำลังซ่อมแซมนะคะ องค์หลวงพ่อโสธรซึ่งประดิษฐานอยู่นั้นนะคะ ก็กำลังซ่อมแซมนะคะ ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ได้มาขอพรนะคะ ไหว้พระขอพรองค์พระนะคะ ก็เป็นที่สงบมากนะคะ ก็งดช่วงนี้ก็งดนั่งสมาธินะคะ เพราะว่าต้องเว้นระยะห่างนะคะ ใครไปเคยมาช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ แนะนำนะคะ ใครว่างก็มาไหว้พระขอพรนะคะ ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ นุชก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้มาขอพรกับหลวงพ่อตลอดนะคะ ตรงนี้นะคะ พอเราเดินออกจากวัดแล้วก็จะเจอตลาดนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของขายเยอะมากนะคะ มีทั้งของฝากอาหารแห้งนะคะปลาหมึกนะคะ พวก มันทอดเปลือกทอดนะคะ มีทุกอย่างครบรสเลยค่ะ ขนมจากไฮไลท์ของที่นี่ก็นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นตลาดฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะมีร้านเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะมีเป็นลานจอดรถด้านหลังเป็นโดมด้วยนะคะ นี่เลย ของกินก็เยอะมากนะคะ อาหารก็มีเยอะนะคะ เอาละค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะทำให้หลายๆคนนะคะ ได้เห็นบรรยากาศนะคะ ของวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ เผื่อท่านใดนะคะ จะมาทำบุญนะคะ ก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วยังไงก็ ฝากติดตามนะคะในช่อง Nuch Story กันด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จะลากันไปด้วย ให้ทุกคนนะคะได้เห็นนะคะของฝากนะคะอาหารแห้งนะคะ อยากรับประทานอะไรนะคะซื้อของฝากถูกใจนะคะ มาแล้วจะอิ่มด้วยบุญก็อิ่มท้องด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปด้วย ของฝากจาก ตลาดหน้าวัดโสธรวรารามวรวิหารของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน